ว่าท่านผู้ชมนะคะ อาจารย์เพิ่นเฮ็ดสวยๆค่ะ ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะเนาะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมเอ่อชมบริเวณทางเข้านะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้ที่เฮาถ่ายทำก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ผู้ใดยังบ่เคยมาก็เดินทางมาได้นะคะท่านผู้ชม ที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเนาะค่ะเนาะ ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อต บ้านโนนสามัคคี ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ โอ้ย เจออาจารย์พอดีพี่น้อง <laughs> ไปหาอาจารย์ก็เด้อ จะได้ถามตัวเลขโชคลาภ
แต่ว่าผมมันเป็นสายห้ามากกว่า คนเฮฮาเออมวนอย่างเดียวครับมวน
ถ้าฝนฝนจ้าไปนิดนึงอย่างเสียง
แม่นครับมันก็เลยบ่ได้ซีเรียส
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย พอดีเลยมื้อนี้มาเจออาจารย์เนาะค่ะเนาะ
จ้ะปกติลูกศิษย์สีลายเนาะค่ะ อันนี้มาช่วงค่ำเนาะค่ะแม่นบ่
ก็มื้อเช้าหลายอยู่เด้ครับ
แม่นโนช่วงนี้มาช่วงแรกไงเพราะว่าแวะ
ครับ
มาแต่ไสเนาะคุณแม่
ไปอันนี้จ้ะ
มาแตะเมยวดีค่ะ
ช่องยูทูบ
ฮะ
ไม่ว่าดีจ้า
เมยวดีค่ะ
เมวดี
อันอันนี้ YouTube ช่อง
เจ๊ตัง
อำเภอเมย
หยังค่ะ
เจ๊
วดีจังหวัด
เจ๊ตัง
ตังคนภูไทยค่ะสวัสดี
ร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พอดี
หนูก็สิ
ช่องดัง
มาเจอ
เบิ่งตลอด
ช่องดัง
ค่ะ ค่ะ
แปดศูนย์สี่ค่ะ อาจารย์บอก
อ๋อ กำลังว่าจะถามได้โอกาสพอดีเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
พอดีว่าสิมาสัมภาษณ์อาจารย์พอดีเลยนะคะโค้งสุดท้าย
ครับ
เอ่องวด
อ่า
งวดที่แล้วเลขเขาเนาะอาจารย์เนาะ
แปด ครับวิ่งวนล่าง เลขวิ่งก็ทุกงวด
บอกให้ท่าน ค่ะ
ตั้งแต่เจ๊ตังมา
ค่ะ
บอกในไร่กะทุกงวดเลขวิ่ง
โอ้หนูเสียดายแห้งค่ะตัวเดียวสามตัวตรงเนาะค่ะสามห้า
ค่ะ โชคดีไหม
ตัวเดียว
แปดนะเนาะ
คะโชคดีไหมงวดที่แล้ว
เนาะเมื่อกี้ จารย์สวัสดีครับจารย์
รัฐบาลนะคะรัฐบาลนะคะงวดที่
สวัสดี
อ๋
แล้ว
ครับ
อ ค่ะ ค่ะ งวดนี้อาจารย์บอกแล้วเนาะค่ะ
ครับมักศูนย์ครับงวดนี้ศูนย์กับแปดแต่ว่ากับมักศูนย์
เลขเด่นใช่ไหมอาจารย์วิ่งเลยใช่ไหม
จะวิ่งศูนย์ครับ ครับจะวิ่งศูนย์ก็เน้นสี่ศูนย์แปด
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปตัดเอาสี่ศูนย์
สี่ศูนย์แปด
สี่แปด
ค่ะ
ศูนย์แปด
ค่ะ
แล้วเขาให้เขากันศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกไปนำครับครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมห้ามพลาดนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ จะงวดติดละอาจารย์
สิบห้าแหละครับเลขวิ่ง
YouTube ช่องหยังก่อนค่ะ
สิเลขวิ่งเด้ครับเจ๊เจ๊ตัง
อ๋อสิบ
เจ๊ตัง
เจ๊ตังคนภูไทยค่ะพี่
คนผู้ไทย ครับ
คนภูไทย อันนี้อาจารย์นอตตี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนกาฬสินธุ์ค่ะ
แม่นครับเลขวิ่งนี่สิบห้าครับ
<laughs> อาจารย์นอตตี้รูปหล่อค่ะ
<laughs>
รอค่ะ รออยู่ รอด้วยเลย
อาจารย์มามางวดนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเนาะ
เสียดายจะมีเมียแล้วค่ะ
ครับ ตกแต่งปีใหม่ครับ
ค่ะสวยงามค่ะ
ค่ะ
ใส่ทุ่งเข้าไป
มื่อนี้มีโอกาสมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ช่วงท้ายช่วงท้ายของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มาได้นะคะ
ครับ
อาจารย์เพิ่นปลูกต้นไม้สวยงามนะคะท่านผู้ชม
ปลูกต้นคริสต์มาส
จะได้รับโชคก้อนใหญ่แล้วเนาะอาจารย์งวดนี้
<laughs> ก้อนใหญ่อยู่ครับ ช่วงนี้เลขวิ่ง
ค่ะ
เข้าดู เลขวิ่ง
ค่ะ
เข้าตลอด แต่ว่าหาแต่ตัวจับให้มันได้ <laughs> ครับ
หาตัวจับให้มันได้
แต่งวดก่อนก็เข้าบนล่างอยู่ครับ
อาจารย์ผมมาที่หลังเด่นนี่นะครับ บ่ได้ยินครับ
<laughs> เน้น สี่ศูนย์แปด ครับ
สี่ศูนย์แปดครับ
ครับสี่ศูนย์
ครับ
สี่แปด ศูนย์แปด แล้วก็กัน
ค่ะ
ศูนย์เจ็ด กับ ศูนย์หก ไว้นำครับ
ครับ
ค่ะ อืม
อ่าขอบคุณอาจารย์ครับ
คร
ค่ะ
คัรับ
บ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะจังไดท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ถ้าใครอยากจะได้ตัวเลขโชคลาภจากอาจารย์น็อตเนาะเดี๋ยวเจ๊ตังสิมาทายให้เบิ่งทุกงวดเลยบัดนี้นะคะ
ครับ
อาจารย์
<laughs>
รางวัลที่หนึ่งนะคะ
โค้งสุดท้ายเขายังมีอีกบ่หรือว่า
ก็ ก็สิมี มีลงอีกครับ แต่ว่าชุดนี้ก็ถือว่า
ถ้าโค้งสุดท้ายวันไหนเจ๊ตังจะได้มาถูกอาจารย์
สิบห้า ครับ
วันที่สิบห้าตอนเช้าหรือเย็นก็ได้ใช่ไหม
ตอนเที่ยง ๆ ก็ได้ ตอนเย็นๆบ่ายๆก็ได้ครับ
ก่อนเที่ยงเนาะ
ตอนเที่ยงก็ได้บ่าย
อ๋อค่ะ
ๆก็ได้
อาจารย์อาจารย์จะจุดธูปบ่ครับ
ธูปนี่เรา อ่า น่าจะจุดมื้อ ยามมื้อคืนแหมครับ เราก็จั่งไปเอาเพิ่มเอาครับ
กลางคืนวันที่สิบห้าบ่ครับ
แม่นครับ
ครับ
อ๋อโบแมนเพิ่นเพิ่นสิให้ตัวเลขเฮาวันที่สิบห้าแม่นบ่อาจารย์
ครับให้ตัวเลขพร้อมเป็นชุดสรุปเลย
ไม่คือเรามาวันที่สิบห้าเราจะได้ตัวเลขให้แฟนคลับเลยใช่ไหมคะเจ๊ตังอยากมาถึงเวลาไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ ประมาณบ่ายก็ได้ครับ
เอาค่ะสั่นเดี๋ยวจังใด
เดี๋ยวอาจารย์ให้มาเป็นเด็กสูตรมาคำนวณบ่ครับเนี่ย
แม่น อันนี้เป็นคำนวณครับ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
เป็นคำนวณ คำนวณมือ <laughs> นก
โอ้ยท่านผู้ชม จะโชคดีนะคะมาฟังตัวใดหูมันว่าอาจารย์ตอนนี้
มาฟังนำ ครับตัวใดลูก ครับมันหนูครับ
ค่ะ
นำหาผม
เอาเหรอนำอาจารย์นอดวะ
นั่นเดี๋ยวหาเลย
ค่ะ
อ๋อ อยู่ดีแนมหาอยู่
ไม่ซื้ออยู่บ่อาจารย์ตัวนี้
บักดื้อครับ
ค่ะ
มันชื่อดื้อ
ค่ะ
เลี้ยงด้วยเนาะอาจารย์เนี่ย
เดี๋ยวหา เลี้ยงแต่น้อยครับ มันก็เลยลึงคน
อ๋อครับทั้งว่า
เลี้ยงแต่น้อย
มีคนมาหลายอยู่บ่คะอาจารย์มาเนี่ย
หลายครับ อันขอแจ้งข่าวบวงสรวงนำนะครับ
เอาแจ้งเลยค่ะอาจารย์
ครับครับอาจารย์
อ่า วันที่สองมกราหกห้านะครับ
ค่ะ
งานเริ่มอันสี่โมงเช้าครับ
ค่ะ
สี่โมงเช้ามีงานบวงสรวงที่ตำหนักปู่ใหญ่ครับ
ครับ
ค่ะ
แม่นผู้ใดอยากมาร่วมงานก็มาได้ครับ ในงานก็จะมีพิธีต่างๆแล้วก็
ค่ะ
มีโรงทานพร้อมครับ นกกระกวน <laughs> ครับ
ว่าเป็นหยังดอกอาจารย์น่ารักดี
สองมกราครับ สี่โมงเช้าครับ
สอง สองมกราสี่โมงเช้าเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับปีหน้าครับ <laughs> อีกบ่กี่มื้อนี่ล่ะครับ
รับโชคแล้วก็มา
แม่นครับ รับโชคปีนี้อั่นหวยออกสามเทื่อ
ค่ะ
<laughs> วันที่สามสิบอีกเทื่อหนึ่งครับ
ค่ะอาจารย์
แม่นไผว่างก็มาเรียนเชิญครับ
ครับ อาจารย์บอกที่อยู่เพิ่นแหน่เพื่อเพิ่นอยู่ทางไกลต่างจังหวัดครับ
อ่าที่อยู่นะครับบ้านโนนสามัคคี
ค่ะ
อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ หรือเราตั้ง จี พี เอส ว่าตำหนักปู่ใหญ่อ.น็อตนะครับ มันก็สิขึ้นเลยครับผม
ครับมาฮอดเลยเนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่นครับก็มาฮอดเลยครับ
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าท่านผู้ชมที่เขามาติดตามรับชมนะคะ
ครับ
จะได้โชคหลายชั้นอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมเดือนนี้
ครับ
<laughs> เนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> แม่นครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศนะคะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับงวดที่ผ่านมาอาจารย์น็อตบอกว่าฟันแปดนะคะ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์น็อตมักตัวใดฟังกันชัดๆไปแล้วนะคะ อย่าลืมเอ่อพิจารณานะคะท่านผู้ชมจดไว้ก่อนก็ได้นะคะท่านผู้ชมสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะ วันที่สิบห้าแอดมินสิมาตามตัวเลขโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะเนาะตอนนี้ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดอยากโชคดีมีโชคลาภกะสาธุเอาน้ำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ
เอ้าว่าได้เซียมซีบ่แม่นค่ะ
จะกลับแล้วบอกค่ะ ได้อะไรไปนี่ของฝาก
ปลาร้าค่ะ
อร่อยมากเลย
ปลาร้าจานอตตี้ค่ะ
ได้ได้ชิมกี่ครั้งแล้วคะ
พึ่ง
เพิ่งเพิ่งชิมบ่
ค่ะ
อืมเมื่อนี้ได้เสี่ยงโชคหยังบ่คะไอ
เสียงเสียงเสียอันจุดธูปไว้ค่ะเดี๋ยวไปเบิง
เซียมซี อ๋อ ยังไม่รู้ว่าตัวไหน
ค่ะแต่เห็นแล้วและเห็นแล้วสองตัวตะเกีย
ป้า เหรอเห็นตัวไหนมั่งอะ
แปดศูนย์ค่ะ
แปดศูนย์โอ้ยอยากตามไปเบิ่งเด้พี่น้อง
ตามมาเบิ่งเลยค่ะ
อันนี้เสียงเซียมซีไปด้วยเหรอคะ
แต่เสียจ้าเซียมเซียมเซียมซี่ได้หนึ่งหนึ่งเด้
ตัวใดเนาะ อ๋อได้หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็หลายคนที่เดินทางมานะคะท่านผู้ชม
จ้า
เพิ่นกะศรัทธาเนาะองค์ปู่นะคะท่านผู้ชม
ค่ะมามาอย่างเงี้ย
บางคนก็มาขอพรโชคลาภนะคะหน้าที่
แม่บ่ได้เสียงเซียมซี่บ่หนึ่งค่ะ
การงานการเงินเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแมนค่ะ
ค่ะ
ตามมาเบิ่งจะได้ค่ะ
มากี่ครั้งแล้วเนาะนี่
มาครั้งที่สองแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะครั้งแรกมาก็ถูกนะ
มาครั้ง มาครั้งแรกโชคดีไหมคะ
ค่ะครั้งแรกก็ถูกค่ะ
อ๋อเหรอคะ ไปค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ครั้งที่สองแล้วค่ะ
อันนี้สำหรับเอ่อเพิ่นโชคดี งวดนี้จะเป็นงวดที่สองนะงวดนี้เนาะ
จ้ะ
โชคดีไปแล้วมาเธอแรกก็โชคดีเลยบอกค่ะ
ใครรู้อ่ะ
ฝากด้วยนะคะ เจ๊ตังคนภูไทยค่ะ
แม่ ถ่ายไหมแม่
สวยงามมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสาม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับสำหรับท่านใดที่อยากจะเอ่อมาไหว้ปู่ใหญ่นะคะ
ค่ะ
หรือว่ามาเซลฟี่นะคะนี่คือน้องเพิ่นเซลฟี่เบื้องบรรยากาศดีอีหลีเนี่ยนะคะเนาะ
ค่ะร่มรื่นมากค่ะสวยด้วยนะคะ
เนาะ เดี๋ยวจะ ค่ะ สวยอีหลี
สวยด้วยค่ะ แถมมีปลาร้าไปตำส้มตำด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวจังไดเฮาจะรอติดตามเลขธูปของน้องเพิ่นนะคะ
นี่ค่ะ
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปดูเลขธูปนะคะ
เพราะว่าเห็นสองตัวแล้วตะเกีย
ทิ้งท้ายคลิปนี้เราจะไปดูเลขธูปของ เอ่อ
มาย่ามแต่ถือย่ามนั่นนะคะอาจารย์
ค่ะ มาย้ำไหนถึงย้ำนั่นบ่
เนี่ยค่ะ
ป้าท่านผู้ชมต้องตามละงานนี้นะคะ ได้ตัวไหนเนาะ
ตัวนี้ค่ะ ตัวข้างในเนี่ย
เลขหยังคะ
น่าจะเป็น
มองไม่เห็นเลย เจ๊ตังมองไม่เห็น
ถ้าเป็น ถ้าไม่เป็นแปดศูนย์สามก็น่าจะเป็นแปดเก้าสามนะคะ
แปดศูนย์สามแปดเก้าสาม
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ
แม่นค่ะ
นะครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะ
อ๋อเดี๋ยวนะคะ
ครับ
เดี๋ยวโทษที ขออนุญาตเด้อ
<laughs>
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะตัวนี้
สรุปแล้วเป็นเลขอีหยังคะ
เป็นแปดศูนย์สามก็ได้นะคะ หรือว่า แล้วแต่แล้วแต่จะดูอะค่ะ
แปดศูนย์สามหรือแปดเก้าสามหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นไปได้เนาะ
ค่ะ ไม่แปดศูนย์สามก็แปดเก้าสาม
งวดที่แล้วโชคดีใช่ไหมคะ
ก็
คราวที่แล้วที่มาครั้งแรกโชคดี
ค่ะคราวที่แล้วมา
ถูกกี่ตัวคะ
มาได้ค่ะ
งวดที่แล้ว
จำไม่ได้นะคะ น่าจะถูกสองตัวแหละ
อืม แต่รู้ว่าโชคดี
ค่ะ
งวดนี้ก็มาขอ
ตรงกับเลขสูตร
ค่ะ
มามาขอเอ่อ
อาจารย์น็อตเลยนะ
โชคลาภหรือว่าขอการงานครั้งงวดนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ทั้ง
ตรงกับเลขสูตรอาจารย์เลยนะ
ทั้งสองอย่าง
อ๋อ ทั้งสองสองอย่างก็มีความศรัทธาปู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ศรัทธามาตลอดค่ะ
อ๋อ ค่ะ ติดตามอาจารย์ตลอดเลย
ค่ะ
โฆษณาปลาร้าอาจารย์นอดผอมแสบหลายเด้อพี่น้องเด้
แซ่บหลายค่ะแซ่บหลาย
อเจ๊ตังกะ เอ่อซื้อไปตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง
ค่ะ บ่อยากสั่งทางอันอันไลน์ค่ะ อยากกันอยากมาตำหนักเองเลยค่ะ
ค่ะ อยากมารับเอ่อรับกับมือเจอตัวจริงอาจารย์พร้อมเนาะ
ค่ะ นู่นค่ะอาจารย์นั่งอยู่ตรงนู้น
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะกะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อาจารย์น็อตให้มาแล้วนะคะเพิ่นว่าให้แลนเลยนะคะ เลขแปดกับเลขศูนย์พี่น้องนะคะสามโตแปดศูนย์สี่ สี่ศูนย์แปดนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้โชคดีสุกูสุขคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ